สวัสดีครับพี่ๆครับผมช่างเบิร์ดจากร้านน้ำบิดโอกาสวันนี้มาพบกับโกดังสาขานครปฐมนะครับอันนี้คือพื้นที่ในการเก็บสินค้าการเกษตรของเรานะครับเป็นกลุ่มรถดำนานะครับมือสองจากประเทศญี่ปุ่นและรถเกี่ยวข้าว นะครับจากประเทศญี่ปุ่นสวยๆคัดพิเศษเกรด A พร้อมเก็บในสถานที่ที่ ปลอดจากแดดปลอดจากฝน เพื่อคุณภาพที่ดีก่อนสู่มือลูกค้านะครับไปรับชมกันรายละเอียดว่าแต่ละคันมีอะไรกันบ้างนะครับไปนะ โซนแรกที่เราจะได้เจอวันนี้คือโซนรถดำนา8แถวนะครับเป็นยี่ห้อยันม่านะครับผมโซนนี้นะครับเป็นยันม่าทั้งหมดครับ8แถวดีเซลและเบนซินเครื่องยนต์ดีเซลก่อนนะครับเป็นเครื่องยนต์3สูบดีเซลแรงม้าประมาณ22แรงม้านะครับผมมีทั้งชอบสีแดงก็มีชอบสีเขียวก็มีชอบสีดำก็มีนะครับตัวนี้นะครับพร้อม service พร้อมบริการแปลภาษาไทยให้แนะนำการใช้งานให้นะครับอะไรหาได้ง่ายในประเทศไทยแล้วนะครับในรุ่นที่เราแนะนำมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูรายคันกันเลยว่าวันนี้ยันม่าของเราสวยๆมีอะไรกันบ้างไปดูนะ นะครับทักแชทได้เลยนะครับผมจะแจ้งให้เป็นคันนะครับอยากได้สวิตหรือไม่สวิตแจ้งได้เลยนะครับผมนะดีเซลเราราคาเริ่มต้นสตาร์ทอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ150ใบเทานะครับผมนะอันนี้เป็นหน้าเขียวนะใครชอบสีเขียวนะครับผมสติ๊กเกอร์สีดำนะครับเราก็มีให้จำหน่ายนี่นะครับผมนะตัวนี้เป็น VPRD นะครับผมนะนี่มีตัวลบรอยล้อนะครับผม ให้อันนี้คันที่2นะครับไปดูคันที่3นะครับสเปคเดียวกันนะเครื่องยนต์เดียวกันเลยดีเซล3สูบแรงม้าไม่เกิน25แรงม้าครับแต่มี ความสวยงามไม่เท่ากันนะครับผมมีเขียวมีส้มมีฟ้านะครับผมอันนี้ก็อีกคันนะครับ VP8RD นะครับผมตัวแดงนี้จะสวยกว่าใหม่กว่านะครับผมอันนี้บางคันนะครับสำหรับคันนี้เป็นดีเซลนี่ครับมีดีเซลเยอะที่สุดสต็อกตอนนี้มี1 2 3 4 5คันนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะไม่เป็นไรตัวนี้จะมีตัวด้านหลังนะครับ นี่ครับล้อกันจมนะครับผมนี่ล้อกันจมนะครับ ไปดูหัวดำนานี่หัวดำนา เจ๋วๆนะครับผมสวยๆนะครับนี่นะครับ มีเครื่องหว่านปุ๋ยให้นะครับผมนะไป นะฮะใครสอบถามท่านไหนแคปหน้าจอดูได้เลยนะครับก็สวยใสก็จะเป็นสีแดงใหม่หน่อยนะถ้าเป็นตัวย่อมๆก็จะเป็นตัวไซส์นี้ครับสีเขียวนะครับสีของไซส์นี้จะตัวย่อมกว่านะครับผมนะสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่170ใบเทานะครับ ต่อมานะครับผมเราเมื่อกี้เราดูฝั่ง ของยันม่ากันแล้วนะครับมาดูฝั่งของซูซูกิกันบ้างครับแบรนด์นี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นแบรนด์พรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นนะ ขึ้นชื่อด้วยความทนทานนะครับผมนะ ขึ้น